สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับเน็ตด้วยจ้ะอาหารผู้ป่วยอาหารผู้สาวยากเนี่ย เห็นไหม แฮม อันนี้ไส้กรอกไก่ อันนี้ไข่ ทอดสองลูกเลย อันนี้มะม่วง น้ำดอกไม้ อันนี้นม พี่น้องอาหารผู้ป่วย ทิชชู่เอาด้วยจ้ะ เน็ตถามพ่อใหญ่แล้วแกบอกให้เน็ตกินก่อนเลยเน็ตก็สิลงมือแล้วพี่น้อง ตัดก่อนด้วยจ้ะ เพราะว่าเคี้ยวยากก็สิตัด ตอนนั้นยังมีการบอกเมียว่าเธอจะโทรให้เขามาเปลี่ยนอีกไหมโอ๊ยเศร้าก่อนเด้อปานนี้ก็ยังทรมานอยู่ยังบ่ทันอยากเก็บตัวซ้ำอยากกินส้มตำนะพี่น้องเพราะว่าไปช้อปปิ้งเห็นกุ้งตัวใหญ่ๆก็บ่กล้าซื้อเคี้ยวบ่ได้แซลมอนก็ยังบ่ได้กินหรอกพี่น้องเศร้าก่อนรอให้หายดีก่อน ถ้าดูไม่สุภาพก็ขอ โทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ อยากกินแล้ว ข้าวก็อยาก แต่ยังเคี้ยวไม่ได้ ฟันมันยังกระทบกันไม่ได้มาก มันยังเจ็บอยู่จ้ะ ฟันหน้ายังชาๆยังเจ็บๆอยู่ ใช้กรามเคี้ยวเอา ค่อยๆเคี้ยวเอา ขนาดว่าค่อยๆเลยนะ ตัด ต้องตัดอย่างเดียว พี่น้องรุ่นนี้ตัดอย่างเดียว ตัดแล้วก็ จิ้มจิ้มม้วนม้วน น้ำหนักลด ตั้งแต่ดัดแขวมาน้ำหนักลด บ่ต้องออกกำลังกายยาก โอ้ย ผม แต่อาทิตย์หนึ่งแล้ว พ่อใหญ่ว่าฟันมันก็ขยับอยู่นะ แต่มันก็ไม่ขยับแบบบลุปุ๊บปั๊บแกก็บอกมันก็ขยับอยู่ แกถามในทุกมื้อล่ะ ให้แกดู แกขอดูทุกวันตื่นเช้ามาแกก็จะมาดูว่ามันขยับไหม แกว่าทำไมไม่ดัดตั้งนานแล้ว นั่นบอกเอาแน่เพิ่งเจอ ว่าเขามีแบบทำแบบนี้ ก็คือความคิดก็คือคิดว่าไม่มี การดัดแบบนี้นะนึกว่าต้องไปถอนฟันต้องดัดแบบนั้นอย่างเดียวนะก็เลยไม่อยากจะสนใจก็เลยไม่ได้ เข้าไป search หาเว็บไซต์หรือว่าไปค้นหาใน เว็บไซต์ต่างๆ พอที่นี่มันเจอการบูลลี่หนักๆเข้านะก็เลยตัดสินใจลอง search หาเผื่อมันฟลุกว่าสัน ก็เลยไปเจอนี่แหละ การเน้นดัด ออกแนวแฟชั่น โดยการเอาเหล็กเกาะ เข้ากับกาวแล้วก็สายแสงเข้าไปเชื่อมต่อกับกาวแล้วก็กาวให้มันยึดติดเหล็กไม่ต้องถอนฟัน แต่ผลลัพธ์มันจะได้ไม่เหมือนกับการเกาะด้วยสกรู แต่ว่า น่าจะเน้นการเปลี่ยนเอาบ่อยๆ3 เดือนเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนสายยางนะพี่น้อง ให้เขามาเปลี่ยนสายยางใหม่เปลี่ยนเหล็กขยับเหล็กใหม่ทุกๆ3 เดือน ก็ประมาณ3 ครั้งนี่แหละนัทคิดว่าก็โอเคแล้ว ดัดแบบเจาะสกรูน่ะ บางคนต้องอยู่ถึง 3-4 ปีเด้แนทไม่เอาไง บอก3 ปี 4 ปียังไม่ถอดเหล็กเลย แล้วเนี่ยขนาดดัดแค่อาทิตย์เดียวน่ะ มันกินยาก รักษายาก มันคือยัง แล้วอันนั้นต้องอยู่ในปากเราตั้ง3 ปี 4 ปีนะพี่น้องเหล็กนะเอา คิดเบิ่งดู บัวด้วยจ้ะ no thank you นั่นเลยว่านี่แหละโชคดีเราเน็ตเห็น วัฒนธรรมใหม่ วัฒนกรรมใหม่ วัฒนกรรมใหม่ของการดัด แนวแฟชั่น แต่ก็คล้ายคลึงกับการดัดแบบใส่สกรูเนาะ ใส่3เดือน เปลี่ยนยางทีหนึ่ง เปลี่ยนเหล็กข้างหนึ่ง 3เดือน เปลี่ยนยาง เปลี่ยนเหล็กครั้งหนึ่ง อยู่ที่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนกี่ครั้ง ไม่เอา ถ้าเราไม่อยากใส่ต่อเราก็ให้เขามาถอดเหล็กออกให้ เราก็ไม่ต้องมีเหล็กติดตัวเรา 3-4 ปีไง แล้วเราก็ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดว่า ต้องให้ฟันมันเรียงสวยแค่ให้มันยุบ แน่จักหน่อย ถ้ามันเยินขึ้นมาอีกเราก็ไปดัดใหม่อีกอย่างนี้ไหมความคิดของเน็ตนะ ให้บอกว่าเอาจะให้ไปถอนฟันดึงฟันออก แล้วเหล็กต้องอยู่กับเราไป 3-4 ปี มันกินยาก มันดูแลยาก มันรักษายาก ในช่องปากนะ ถ้าหากสกปรกมันก็ติดเชื้อ แล้วเวลาเรากินเราก็ต้องไปบ้วนปากทำความสะอาดทันทีเนี่ย ไม่เหมือนกับว่า เรา แปรงอะไรมันก็ยากหมดนั่นแหละ นี่ก็เลยบ่ให้ชีวิตทรมานขนาดนั้นหรอก เอาแค่นี้ละ มะม่วง กินมะม่วงบ่ น้องฝนก็เลยว่าจะดัดอยู่ แต่น้องฝนน่ะ น้องฝนเขาจะใส่แต่ข้างบน ไม่ได้ใส่ข้างล่าง ถ้าใส่แต่ข้างบนมันก็ได้ มันก็จะไม่ทรมานเหมือนใส่ทั้งล่างข้างบนน่ะ หวาน เน็ตยังบอกแม่ได้หนิว่าเน็ตดัดฟัน ค่าไฟบ้านเน็ตมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย 2,000 กว่า เมื่อไหร่อ่ะ ค่าน้ำค่าไฟมันจะ อะไรนะ ลงสักทีพี่น้องเอ้ย เครื่องบริโภคบางอย่าง เริ่มถูกแล้วแหละพี่น้องเป็นพวกอาหารการกินน้ำมันพงน้ำมันพืช หมู ไก่ ผัก ถูกแล้ว เมื่อก่อนนี่น้ำมันพืชขวดหนึ่งน่ะ60กว่า70 80พอเด้ ถ้าหากเราซื้อ แบบ แค่คิดว่ามันหมดก็ซื้อใหม่น่ะ ก็48 49บาทขวดหนึ่ง เมื่อก่อนบ่มีเด้อยังถูกสุด62บาท เน็ตไม่ได้ซื้อแบบต้องตามรกตหรือว่าอะไรได้หรือเป็นน้ำมันปาล์มเด้ เน็ตจะซื้อเป็นน้ำมัน ธรรมดานี่แหละ แค่เราเอามาทอดน่ะเราไม่ได้ต้องไปแบบพิถีพิถันว่าต้องเป็นของมรกตหรือเป็นน้ำมันปาล์ม 100% ถ้าเป็นของมรกตหรือน้ำมันปาล์มมันก็อยู่ที่60กว่า แต่น้ำมันอะไรอะของ อะไรไม่รู้ว่า50กว่า เน็ตซื้อของน้ำมันถั่วเหลือง40 46ไหมเมื่อวานนี้ซื้อมาประมาณนี้แหละขวดหนึ่ง เน็ตจะกินน้ำมันถั่วเหลือง ก็เลยไปดูพวก ไก่พวกเนื้อหมูเนื้อไก่ ราคาก็ต่ำลงเมื่อก่อนเนี่ย เนื้อไก่เนาะเน็ตจะซื้อเป็นไก่ที่ว่าเขา แล่ตรงสะโพกน่ะ โลละ93เลยพี่น้อง80กว่าเลย ก็เลยเหลือ70กว่ามั้งเนื้อหมูนี่เมื่อก่อนนี่โลเกือบ200เยอะว่าเกือบไหม200ตอนนี้ก็เลยเหลือ100กว่าบาท130กว่า160กว่า มันก็ถือว่าสินค้าบริโภคบางอย่างก็ถูกลงนะ แต่พวกน้ำไฟฟ้าอย่างเงี้ยยังแพงอยู่ มันก็ต้องมีบางอย่างถูกบางอย่างแพงกันไปจะให้ถูกทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่า น้ำมัน เบนซินที่เติม รถเครื่องอะไรเนี่ยโอเคลดลงหน่อยหนึ่ง เมื่อก่อน40อัพเกือบ50 แม้ถึงว่าอยู่ประเทศไทยน่ะค่าครองชีพยังไงก็ถูกกว่าต่างประเทศ แม่นบ่ ความคิดส่วนตัวด้วยจ้ะ ว่าอยู่เด้แม่ก็ไม่รู้หรอกต่างประเทศถูกหรือแพง อ๋อ แต่บ้านเราผักกำละ10 บาท 10 บาท15 บาทมันยังมีให้ซื้อกินน่ะ พูดอะไร ก็บอกอย่าพูดไรเหล็กมันจะถูหนัง พูดบ่ไรดอกพูดจนวิ่ง อิ่มแล้ว ตอนเย็นนี้จะกินอะไรนะพ่อใหญ่ทำพาสต้า ให้พ่อใหญ่ทำให้แล้วใส่กล่องให้แล้ว เรียบร้อย ช่วงนี้ก็จะเป็นอาหารจังซี่ล่ะ คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าเคี้ยวมันก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วยังเจ็บฟันหน้าอยู่ เมื่อวันแรกวันสองนี่ระบมเบิดปากแตะก็ไม่ได้ฟันพี่น้อง แล้วก็เหงือกก็ ระบมเพราะว่าเหล็กมันถูแล้วมันคับกับปากของเราพอดีเพราะว่าฟันเราก็เยินอยู่แล้วพอใส่เหล็กเข้าไปอีกมันก็แห้งไง โอ้แล้วก็ได้เนาะไปแล้วพี่น้องสวัสดีจ้า